โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะนี่คุณกำลังอยู่กับผมก็จมพงนิดเอ้ย ก็ KMT Channel พิซซ่านะครับผมตอนนี้ก็ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิปมากมายนะเพราะว่าตายแดงกลับไปโรงเรียนนะครับ แล้วทีนี้ก็มา จะมารีวิว mod นี่ครับ ก็ขอโทษก่อนเลยนะใครที่ กำลังจะกินข้าวนะฮะผม ก็กดพอสคลิปไปก่อนเลยได้เลยนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดใครกินข้าวอยู่หรือว่า กินเสร็จแล้วก็ รอไปนานๆให้มันอิ่มเสร็จสำราญก็โชคดีไปนะฮะ
ตืด
เชฟ มอดที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็คือ ดูมอดนะ มอด ของ ไอที่เรียกว่า อุจจาระนั่นฮะ นี่ครับ เกาะโซ่นะผมไม่รู้ว่าคราฟยังไงนะเนี่ย
เขารู้ ใช้เหล็กใช้สติงหนังวัว เออ
ในมอดนี้ก็ตีมากเลยนะครับผมบอกเลย ในนี้นะเดี๋ยวเอามาให้ครบ นี่นะพอใส่ไปปั๊บ ส้นตีนขี้นะครับผม อุจจาระนะฮะผมไม่เรียกว่าขี้นะ แล้วเนี่ยนี่คือ อะไรที่เรียกว่า อุจจาระนะครับนี่ครับเมามากเลยครับผมนะจุดนี้ไม่เอาครับพอ เลิกดาบอันนี้ใช้ถัง3ถังไดมอนด์2อันนะฮะ เป็นดาบที่ดีมาก ไม่ต้องไปคราฟดอกดาบไดมอนด์นะ อันนี้ดีกว่านะดู จากอันนี้ก็รู้นะเนี่ย นี่นะนี่ โล่ก็นี่ แต่ผม ไม่รู้อย่างหนึ่งไอ้ขี้นี่มันคราฟยังไง อันนี้ไม่ได้เรียนมาจริงๆ
ไปเอาของตู้เซฟ
โอ้ย คลิปน่าจะเป็นมอดอะไรคอยดูกันนะกับ ดาบนี้บอกว่าตีแรงไหม
ไม่รู้
อ่ะผมไปลองกับวัวดีกว่า ค่าสถานะก็มีวิ่งเร็วกับ ตีนะ คอยดูนะตีครั้งเดียวตายนะแต่มอนที่เป็นซอมบี้อันนี้ติดไฟด้วยนะ น่าเก็บ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมอดไว้ให้ใต้ลิงก์นะ ลิงก์คลิปชั่นนะฮะ
ไม่เหรอ
ฮะ
ไม่จริงเหรอ
เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บาย กดไลค์ subscribe แล้วแชร์กันด้วยนะครับ